ผมก็มีเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะเล่าเพื่อให้พวกเราเป็นอุทาหรณ์ว่าทําบุญยังไงถึงจะได้ผลของบุญนะครับคือทุกปีที่ผมทําบุญมาเนี่ย ก็ต้องกลัาเรียนว่าผมทําบุญบอกเช่นปวานาว่าจะบริจาคร้อยหนึ่งถึงเวลาก็จะค่อยๆมาให้ทีละยี่สิบยี่สิบยี่สิบประมาณสักห้าหกเดือนก็ให้มาครบหมดนะครับหรือบางทีก็จะให้ประมาณสักสามเดือนค่อยๆผ่อนบางทีบางปีนะครับส่วนเราปรวานาเยอะหน่อยสักสองร้อยเราก็ทยอยให้นะครับทีละสักสามสิบอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าทุกปีเนี่ยจะให้หมด แต่สังเกตดูว่าในแต่ละปีที่เราภาวนาอย่างนี้เนี่ยสมบัติมันมาเรื่อยๆเหมือนกับเงินที่เราผ่อนไปเรื่อยๆนะครับปีนี้วันเกิดเนี่ยก็เลยทําอีกแบบหนึง่งวันเกิดปีนี้นะครับวันเกิดปีนี้พอดีมีอะไรดนใจก็ไม่รู้ผมมามารักษาตัวท,ท,ที่ที่วัดนะครับเพราะว่ามีความไม่สบายอยู่หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับไตนะครับก็มารักษาตัวที่วัดพอดีหลวงพี่ท่านพูดให้ยินนิดเดียวเอง ท่านบอกว่าทําบุญทันใจนะครับผลบุญก็เกิดขึ้นทันทันใดเหมือนกันนะครับปีที่วันเกิดเนี่ยเดือน,นมีนาผมก็มาทําบุญวันเกิดนะครับแต่ว่ามาในลักษณะที่ทําบุญอีกแบบน,น,นะครับคือเราก็ดูว่าเราเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ทําเลยทําเลยแล้วก็บอกใช้ทองบอกว่าให้เอาเงินเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ แต่แต่ไม่รู้เช็คได้ <S <S ครับ่านะฮะคือบอกให้เขาเอาเข้าไปก่อนนะครับคือเป็นข้างแรกเลยที่ทําบุญแล้วก็บอกให้เอาเช็คเข้าไปเลยนะครับคนจริงก็ไม่ใช่ความลับเลยรนะครับก็ทําไปร้อยหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นสิครับมันมาหาศจรมากมากคือผมมีบริษัทลานันเฮาส์นะครับที่เราถือหุ้นโรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมร,ราชนะครับเราถือหุ้นอยู่25%เซ ถ้าคิดจากราคาตลาดเนี่ยราคาตลาดเนี่ยก็ชื้ขายอยู่แถวประมาณสัก6บาทนะครับหกบาทห้าสิบนะครับผมก็ตั้งใจจะขายแต่ว่าเวลาจะขายเนี่ยสภาพตลาดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อตอนประมาณสักปลายมาสหนึ่งปลายมาสสองนะครับตอนปลายมาสหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งนะครับก็ประมาณหลังมันเกิดแค่วันสองวันนั่นเองนะครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นคือเราบอกขายยังไงเขาก็บอกว่าต้องขายลดราคาส0 คือจากหกบาทห้าสิบเหลือหกบาทแต่ทันทีทันใดปรากฏว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของโอรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับท่านไปซื้อหุ้นของโอรงพยาบาลบำรุงราชขึ้นมา11%นะครับซึ่งซื้อโดยไม่ไดไไ้ไม่ได้มีใครรู้เรื่องเลยท่านซื้อมา11%เเฉยๆเลยนะครับก็เหมือนกับเป็นเป็นยักษ์ใหญ่ทั้งสองเจ้านะครับเราเองก็ไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ผมก็นึกเกิดความคิดขึ้นมาหลังจากที่มาทําบุญวันเกิดแล้วก็ว่าเอ๊ะเราถือโอกาสนี้ขายหุ้นเราดีกว่านะครับก็เอาหุ้นเนี่ยไปบอกขายนะครับผมใช้เวลาบอกขายเจ็วันนะครับมีคนใดคนหนึ่งในสองเจ้านี้ก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษนะครับก็ตกลงซื้อเลยนะครับซื้อไป25%ที่ราคา บาบาท50เราตั้งใจขายได้ประมาณ2,500ล้านแต่เราขายได้3,500ล้านที่ประหลาดที่เหวืน,นั้นนะครับคือใช้เวลาตกลงซื้อขายกันเนี่ยเจ็ดวันนับแต่วันที่แจ้งให้ทราบไม่มีการตรวจสอบบัญชีไม่มีการบอกว่าจะขอกรรมาการเพิ่มหรืออะไรทั้งสิน้นครบเจ็ดวันก็เ,เงินมาจ่ายแล้วก็เอาหุ้นไปเลยผมมีความรู้สึกค่าๆว่าฝันไป คือเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ใช่เป็นอนุภาพของบุญนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วกว่าจะบอกขายเนี่ยต้องมีปัญหาต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่าต้องไปขายที่ยุโรปหรือไปขายอเมริกาขายนักลงทุนเพราะว่าปริมาณมันเยอะมากนะครับตอนที่เราจะขายเนี่ยถ้าตรงส่วนลด10%เนี่ย2อ0พเนี่ยผมคงขายได้สัก2002แต่นี่เราขายได้ 3, า0 0ใช้เวาลาเวันตัดสินใจชื้อขายแล้วก็จบแล้วก็ได้งินมาเรียบร้อยเลยนะครับหลังวันเกิดอยู่แค่แค่2อาทิตย์ก็จบแล้ว คือหลังจากัานที่ทําบุญใหญ่นะครับโดยที่ว่าตัดสินใจว่าจากนี้ไปไม่ติดข้างอะไรวัดอะไรทำนล่วทําเลยดีกว่ามีเท่าไหร่ก็ทําแค่นั้นนะครับคือหมายความว่ามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ทำไปก่อนเดี๋ยวมันก็จะมีเงินงอกขึ้นมาเองนะครับเราก็เชื่อในตมานี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกก็คือตัวโฮมโปรของตัว,เม,วเ,เ,นะเมื่อวันเกิดนะครับเมื่อวันเกิดนะครับเมื่อปีนี้นะครับผมต้องกล่าบเียนว่า เราดูมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราก็อยากจะทําอะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้ขยายกิจการมากขึ้นนะครับบริษัทนี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนประมาณสักเดือนมีนาวันเกิดปีที่แล้วนะครับบริษัทมีมูลค่าอยู่ประมาณสัก8ปดพันล้านแปดพันล้านนะครับผมก็ทําบุญต่อเรื่องมาเรื่อยๆแต่ว่าหลังจากที่ทําบุญมาตอนวันเกิดน,นะครับคือทําบุญโดยทันทีโดยไม่ได้ติดค้างแล้วก็นึกอยากทำเท่าไหร่ก็ทําแล้วก็ ไม่ได้ห่วงเลยว่าตัวเองจะมีเงินเหลือเท่าไหร่นะครับคือเอาตําราของรักตกฤษดามานะครับท่านบอกว่าท่านมีเงินเหลือเท่าไหร่ก็ต้ก็ทำหมดนะครับที่นี้น่าจะทําหมดด้วยครับผมผมทําตามท่านลาวน,นะครับท่านบอกท่านตามผมท่านรวยผมตามท่านผมเลยยิ่งรวยใหญ่เลยนะครับตอนนี้ปรากฏว่าหุ้นบริษัทโฮมโปรเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับตอนประมาณเดือนมีนาเมษายนเนี่ยมีมูลค่าอยู่ประมาณ8,000กว่าล้าน 1นปีหปีให้หลังนะครับหปีให้หลังมาถึงตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งกับ5เดือนปีกับ6เดือนบริษัทโฮงโปรจาก8 0 0พล้านนะครับวันนี้มีมูลค่า5 4 0 0มล้าน<ฮ>และตลอดเวลาที่ตลอดเวลาที่ราคาขุ้นขึ้นมานะครับตลอดเวลาที่ผมทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับต้องกลาบเรียนว่า ผมเองเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับใช้เวลาประมาณ60%อยู่ที่วัดนะครับใช้เวลาประมาณสัก10%อยู่ที่บริษัทอีก30%ก็บินไปเยี่ยมเยอนเพื่อนที่เมืองนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องมหาสจย์ที่ว่าผมแทบจะไม่เคยได้ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าทําไมสมบัติมันยังไหลาไมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เข้าตำรายท,ที่ท่านบอกเลยครับว่าทําบุญไปแล้วเนี่ยได้สมบัติจกักรพรรดิตักไม่พ่องนะครับคืองานเราไม่ต้องไปทํามากอย่าลืมนะครับว่าบางคนบอกว่าทําบุญแล้วไม่ต้องทํางานาต้องเรียนยนะครับว่าบุญที่เราทําไปเนี่ยจะทําให้เราเกิดความคิดความคิดที่เราบอกว่าเป็นความคิดของเราเองเนี่ยไม่ใช่ความคิดของเราเองนะครับเป็นความคิดที่เกิดจากบุญคําพูดการกระทำนะครับเกิดจากบุญทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น บางคนบอกว่าไม่จริงอะทำบุญแล้วยังต้องทํางานต้องคิดต้องทําหนักผมต้องของการเรียนว่าถ้าจะทําให้ถูกหลักวิชานะครับทําบุญแล้วอธิษฐานแล้วก็ตั้งใจว่าบุญที่เราทําไปทานที่เราทําไปเนี่ย เราตั้งใจให้ได้สมบัติเ,เพื่อมาต่อ,อยุพระพุทธศาสนานะครับเพื่อขยายวิชาธรรมกายและพุทธศาสนานไปทั่วทั้งโลกนะครับคือผมก็อธิิฐานนี้ตลอดเวลานะครับสังเกตดูว่าปีหลังๆนอย่างปีนี้ผมอายุย่าง39แล้วนะครับอีก39ครบร้อยนะครับอีก39ครบร้อนะครับก็งานแทบจะเรียกว่า ไม่ค่อยมีอะไรทําเลยนะครับหลวงพี่ท่านไปเยี่ยมที่บริษัทนะครับเมื่อเดือนที่แล้วท่านไปไป,ไปเยี่ยมเพราะว่าท่านอยากจะดูวิธีการแต่งสำนักงานเพื่อเอามาใช้ที่อาคารคุณยายร้อปีท่านเข้าไปในห้องท่านก็ตกใจเพราะว่าที่ห้องไม่มีกระดาษเลยไม่ได้แผ่นเดียวนะครับมีแต่รูปหลวงปู่อยู่ท่านเองนะครับแล้วก็ทุกวันผมก็เข้าห้องเซก้าอธิษฐานนะครับ เอาบุญทางานอย่างเดียวตัวเองก็ไม่เคยได้ทํางานอะไรนะครับว่างๆก็แปไปเยี่ยมได้น,นะครับเพราะว่าออฟฟิศผมไม่มีกระดาษเลยไม่มีเอกาสารเลยเลยแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่เคยเซ็นเอกาสารอะไรเลยตอนนี้นะครับผมคิดว่าอนุสง์ของบุญที่ทําไปในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยยิ่งตอนนี้นะครับต้องเียว่าทําบุญเกือบจะทุกอาทิตย์เพราะว่ามาวัดเนี่ยมีเรื่องให้ทําบุญได้ตลอดนะครับเดี๋ยวเรื่องยาเดี๋ยวเรื่องออไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเดี๋ยวเรื่องของรัสเชียเรื่องอะไรมีเรื่องให้ทําบุญได้ต่อเวลานะครับ ผมก็ทําไปเรื่อยๆโดยที่ว่าไม่เคยด,ดูว่าตัวเองเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะไม่ไหวจริงๆนยะคือผมยาก,กน,นะครับระวังคนที่จ่ายเงินกับตัวผมเองเนะี่ยผมจะไม่ขอยากดูว่าตัวเองเหลือเงินเท่าไหร่เพราะว่าพอดูลวเดี๋ยว <S <S มันเกิดความงกขึ้นมานะครับเราก็ไม่อยากดูว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่เราก็ให้คนคนนึงคอยดูแลอย่างเดียวนะครับแล้วให้คนคนนี้ประสานงานอยู่กับประกษางานอยู่กับคุณหลวงคุณใจทองหรือหลวงพี่นะครับคนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่พูดะไรทั้งสิ้น ไม่มีสิทธิ์ขัดคอผมนะครับเวลาเวลาผมจะทําบุญเนี่ยผมก็จะทําเสร็จปั๊บผมโทรไปบอกกัาเลยว่าวันนี้ผมทําบุญเวลาแค่นี้นะให้เตรียมไว้ด้วยแล้วผมวางสายเพราะไม่ต้องการก,ก็พูดว่าเงินไม่พอนะครับเดี๋ยวกลัวเขารีบพูดกลับมาเราฟังแล้วเราใจเป้าเราก็วางสายทันทีเลยนะครับวิธีการอย่างนี้เนี่ยผมทํามาประมาณหลายปีแล้วนะครับทําให้เราสามารถทําบุญได้โดยที่ใจเลยผ่องใสไม่กลัวว่าเงินจะไม่พอนะครับต้องขอกราบเรียนว่าผมคิดว่า พวกเราเองเนี่ยเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษนะครับเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่เราตั้งใจที่จะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่ไปทั้งโลกนะครับหลวงพ่อท่านเองเนี่ยบอกว่าการที่เราจะมีพระภิสษุได้เนี่ยเป็นล้านรูปเนี่ยเพื่อขยายวิชาไปทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในชั่วชีวิตเราและชั่วชีวิตเราทุกคนในนี้เราจะได้เห็น วิชาธรรมการและพุทธศาสนาเนี่ยไปทั้งโลกไปหมดทุกประเทศนะครับพวกเราเชื่อไหมครับ <Yeah. S 1> เชื่อไหมครับ <Yeah. S 1> เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทําก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะมีพระภิกษุสามเณรเนี่ยมาให้ได้นะครับมีสิ่งที่เรารองรับให้ท่านได้สามารถอยู่ได้จําวัดแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็มีความรู้ที่จะไปสอนคนได้นะครับล้านลูปนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เราจะก่อสร้างเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายสิ่งที่เราทำม,มาทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับเป็นการสร้างพื้นฐานของพวกเราคุณรบนะครับเราเป็นการออกไปเสาะหาคุณรบะนิผพานมาให้ครบก่อนจากตรงนี้แล้วเนี่ยเรากำลังจะสร้างฐานออกไปทั้งโลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราเห็นนิรรศการอยู่หน้าห้องนะครับ จะมีเรื่องของอาคารต่างๆนะครับเรากำลังจะสร้างหลายอย่างนะครับอย่างแรกที่เรารู้ก็คืออาคารของพระผู้ปราบมานนะครับซึ่งจริงๆแล้วมี3อาคารนะครับอาคารแรกที่เราจะลงมือสร้างทันทีนะครับก็คืออาคารที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีพระท่านจะจําวัดได้ประมาณ2,000กว่ารูปทั้งหมด3อาคารเนี่ยจะจําวัดได้ประมาณ6000กว่ารูปนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องเริ่มจากที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถเรามีไม่พอเรามีอาคารที่จอดรถที่เรากำลังจะสร้างเ่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ8อาคารอาคารหนึ่งจะจุนะครับรถยนต์ได้ประมาณ2,500ันรคันนะครับแปอาคารจะจุรถยนต์ได้2 0,000คันอย่าลืมนะครับเราจะมีคนมาล้านคนนะครับเรายังไม่พูดถึงพระภิกษุอีก1ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่รถที่จะมาอย่างเดียวนะครับสมมติว่ามีเครื่องหนึ่งมาด้วยรถยนต์นะครับเครื่องหนึ่งมา50,000นเนี่ยเราต้องมีที่จอดรถเนี่ยผมว่า เป็นฉานคันด้วยซ้ำไปแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเอาในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราสร้างให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเ,เราจะเริ่มต้นสร้างได้ในสัก2อาคารก่อนนะครับก็คือ5 0 0พันพอห้าพเนี่ยที่จอดรถพวกเราเนี่ยจะสะดวกสบายขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าที่จอดรถเราเนี่ยอันนี้สะดวกสบายมากนะครับมีลิฟต์ด้วยมีทางเลื่อนให้คนที่อ,อ,อายุมากนะครับคุณป้าคุณน้าคุณลุงเนี่ยนะครับสามารถใช้รถเข็นได้อะไรได้นะครับแล้วก็เข้ามาโดยตรง เข้ามาในตัวสภาเลยนะครับอาคารนี้เราคิดว่าจะลงมือก่อสร้างทันทีนะครับที่เราพ้นจากกระถินปีนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังมีอาคารอีกอาคารหนึ่งซึ่งน่าสงสารมากคืออาคารของอุบาสิกาคือเราจะสร้างกันมาแล้วเนี่ยประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าวัดเนี่ยผมก็เห็นบาอาคารอุบาสิกาแล้วแต่ทันทีทันใดเนี่ยก่อนจะสร้างก็จะมีอย่างอื่นนี่ฉกฉวยเอาเงินไปซะก่อนนะครับ ไปสร้างอาคารนู้นอาคารนี้แม้อาคารอุปาสิกาปัจจุบันเนี่ยก็ยังมุงฝากอยู่นะครับเราไปดูแล้วเราจะเห็นว่าหน้าสงสารมากนะครับแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าเอาไว้ฝึกลูกเอาไว้ฝึกลูกๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้อดทนไปก่อนนะครับเราก็จะสร้างอาคารอุปาสิกาขึ้นมาอีกหนึ่งหลังนะครับแต่ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นเป็นค่นจุดเริ่มต้นถ้าเรามเีเงินกองทุนเพียงพอนะครับเราก็จะสร้างอาคารเนี่ยให้พระท่านจำวัดได้ทั้ง6 0พันกว่ารูปเลยนะครับแต่ผมกลัวพวกเราจะไหวหรือเปล่าครับ พกพันก่ารูปนี่มันต้องพวกเราต้องทุ่มกันสุดตัวเลยนะครับปีนี้ไหวไหมครับต้องขยายห้องสำหรับบรรจุชื่อเนี่ยขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับเราถึงจะสร้างได้ทั้งหมดเนี่ยครับไหวไหมครับจะเอาที่จอดรถแปดอาคารเลยไหมครับจะเอารถไฟฟ้ามาวัดไหมครับ เอาแล้วเราเวลาทําบุญเนี่ยเราเราเรานึกแล้วนึกอีกเนี่ยมันจะไหวไหมครับดึงมาเอและค่าเราเลี้ยงลูกเราจะพอไหมเนี่ยเอแล้วพนักงานบริษัทเราเนี่ยจะมีโบนัสจ่ายไหมเนี่ยคือตั้งใจทาเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยไหวหมดเลยนะฮะเวลาเดินมามันค่อยๆหล่นไปเรื่อยๆนะฮะกว่าจะมาถึงนี่นะครับกองยังไม่ได้เลยตอนมาที่ตั้งใจทําห้องหนึ่งนะครับเดินมาถึงนี่หรืออยู่กองเดียวเองนะครับ ผมต้องขอกราบเรียนว่าผมเองเนี่ยตอนนี้ทําบุญเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยนึกอยู่อย่างเดียวว่าต้องทําให้งานของวัดสําเร็จเป็นอัศจรรย์เราต้องเห็นวิชาธรรมากายและพุทธศาสนาเนี่ยนะครับไปทั่วทั้งโลกก่อนเราจะหมดอายุไขเพราะว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับมีความจริงอยู่ข้อหนึ่งพวกเราทั้งหมดในห้องนี้เนี่ยมาจากที่เดียวกันหมดครับจริงไหมครับ มีใครไม่ได้มาจากชั้นดุสิตมั้งครับมีใครไม่ได้มาจากวงดนุพิเศษมั้งครับไม่มีเลยพวกเรามาด้วยกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลากลับไปนี่นะครับอย่าลืมว่าเรากลับไปแล้วเราจะมองหน้ากันได้งไงถ้าบอกว่าเรายังขยายไม่ครบเลยลงมาเกิดก็ลงมายากเพราะว่าเขาก็พยายามแกล้งเราไม่ให้ลงมาเกิดได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องจบในชาตินี้เลย,เลยจริงไหมครับ เราต้องเอาให้จบในชาตินี้ของเราเลยว่าเราต้องขยายไปทั้งโลกให้ได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าสร้างเลยตึกเดียวนะครับเอาสักสามตึกเลยเนียครับเราจะได้มีพระมาะตั้งหกพันกว่ารูปล้ว